ออก ถ้าบ่มา 8 เด้ เฮ็ดจั่งใด
บ่กินข้าวสามมื้อบ่
บ่กินข้าวสามมื้อเลย
เช้าวันนี้สมัยบุญละบุญน่ะ
บ่
เออ บ่ธรรมดา
โอ้ มั่นใจแฮงครับ
โอ้ ตัวนี้บ่ธรรมดา ซื้อ 94 ไปซื้อ 49 อันนี้มันสมองเนาะ
แสดงว่าก็ให้ถืก
อ้าว อาจารย์เบน โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณหมอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนแรกบอกไปที่งานบ้านเราเนี่ย
งานเพิ่น เจ้าของงานเพิ่นน่ะ ลูกชายเพิ่น
โอ้ ลูกชายเรา สวัสดีครับ
ของเพิ่นลงมาเดียวเงิน
ครับ
ลงมาเดียวเงินเซ่ไปเนี่ย บ้านก็บ่ได้จับคู่ให้ 94 เนาะ เลขล่างอ่ะ
ครับ
เขาบ่ถือเก้าหรอกว่ามันดอกอยู่ล่างเนาะ มันบ่อยู่บน อ๋อ แต่ของก็ซื้อ 49 บนแม่ บ้า เสียเปรียบเถอะว่า
วันนี้คุณพ่อมางวดนี้ที่จะให้ตัวใดไปก่อนครับ
ให้เลขล่างเนาะ เลขบนให้ตัววิ่งก่อน
อ๋อ
บ่ทันได้เบิ่งตำรา ตำราทันได้เปิดบัญชี
บนตัววิ่ง ล่างอย่างเดียวก่อน
บนตัววิ่ง
บนตัววิ่ง
เพราะว่ามันนั่นบ่ได้เปิดตำราเบิ่ง
ครับ
ตำราประจำวันน่ะ เพราะว่ามันเข้าทุกงวดเด้ เอาเฮ็ดเลขเด่นแล้วเขาต้องประจำวันเด้บัดเนี่ย
บนเพิ่นให้ตัวใดเนาะพ่อ
บนให้ 2 กับ 8 เนาะ
วิ่ง 2 กับ 8
แม่น
แล่นก่อน 2 กับ 8 บน
บน 2-8
เบิ่ง
มาอย่างน้อยหนึ่งตัวมาแน่นอน มาอย่างน้อยหนึ่งตัวมาแน่นอน
ดีไม่ดีมาสอง
บนหรือล่างพ่อ
บน
บน
วิ่งบนอย่างเดียว
วิ่งบน
บนวิ่งมาแน่ๆ สองตัวนี้มาหนึ่งตัวแน่ๆ
แต่มื้อนี้สิให้เลขล่างไว้ก่อน
เลขล่าง เลขล่างจับคู่ให้อยู่ เบิ่งแล้วได้เข้าเป๊ะ
ครับ
เลขล่าง
บนก็ไปหาจับคู่กันเอาเองก่อนเลยเนาะ
บ่ได้จับคู่เนาะ แต่ว่าบ่ได้เบิ่งประจำวัน
ครับ
ว่ามันเด่นตัวนี้มันมีตัวไหนแน่นี่นะ
ครับ ครับ
เพราะมันสิให้ไปมั่วๆ เนาะ แล้วก็บ่ถืออีก
แต่ล่างนี่พ่อปล่อยไปแล้ว
แม่น ล่างนี่
ล่างนี่แน่นอน
จับคู่ไว้แล้ว
ครับ ล่างนี่
ล่างตัวไหนแน่พ่อ
ฮะ
วิ่งแล่น
วิ่ง 6 กับ 7
วิ่ง 6 กับ 7 ล่าง
6 และ 7
เราบ่นานหรอก
มาหนึ่งในนั้นครับ
ฮะ
มาหนึ่งในนั้น
มาหนึ่งแน่นอน
ถ้า 6 ไม่มา 7 ก็มา
แม่น
ดีไม่ดีมาสอง
บ่เข้า
บ่เข้าสอง แต่สิมาหนึ่ง
จับคู่ได้บัดครับ
จับคู่ 62 63 เนาะ
6 62
จับคู่
บ่ เราบ่นานหรอก เอ้ย เขาเดี๋ยวไปบ้านพี่แก
63
62 63
79 ตัวเดียว
79
79ตัวเดียว
บ่หันบ่ได้ให้เก้าซี่เนาะ
ครับ
ป่ะ
บ่เป็นหยัง
บ่ได้จับให้เด้บ่หันเนาะ
ครับ
บ่ได้จับให้ดีละก็ว่าคือว่ามันสิ
ครับ
วันนี้เท่านั้นละแล้วก็เท่านั้นละ
จำนี่
ตัวแดงๆตัวใดพ่อ
62
62
เล่น62
วงวง
62
แม่น
เน้น62วง
เน้น62
แม่น
พี่น้องตามนั้นเด้อครับ
แต่ว่าตัววิ่งก็วิ่ง6เนาะ
วิ่งหก
เออแม่น
จำนี่นะพ่อเนาะ
แค่นี้ได้เลยบนเท่านี้จับผู้ให้เบิ่งเบิ่งประจำวันก่อนมาให้เบิ่งเบิ่งที่เลขล่าง
ครับ
62 63กับ79
นะ
แม่น
คุณพ่อ
อันนี้เนาะ
เออ79
อ่ะ
บ้านก็ว่าเดี๋ยวเก่าที่ให้เลยบ่ได้เอาบ่ได้จับผู้ให้มาน่ะ
ครับ
ก็บ่ถือเก่าละให้ล่าง ขอบคุณเนาะ
ของคุณพ่อนี่ล่างคือล่างครับ บนคือบนครับอ่ะคุณพ่อยกเบิ้งนะครับ
แม่น แต่ว่ามันก็สิเลขวิ่งก็บ่ใครผิดปานใดดอก
ครับ
ว่าผิดบ่หันเลขล่างอ่ะเนาะ
ครับ
แต่เสียดายเนาะมันคือบอกเก่าสิงวดก่อนนี่นะ
อืม
เนาะ
งวดก่อนก็ให้94หลาย
เลขตัวเดียวเนาะ
ครับให้94ตัวเดียว
เออ
เลขตามดาคือเก่า
โอ้ยยังไงก็มาม่วนทางศิลป์จังไว้
เลขตามดาคือเก่า
ตามดาคือเก่า
ลูกเลขพ่อไสว
ว่างได้ครับผม
ก็มีเลขวิ่งบน มี2กับ 8เลขล่างมี6มี7
ลงได้ได้ผม
แม่น
แล้วก็เลขเน้นๆก็คือ62 63 แล้วก็
แม่น 79
79เนาะพ่อไสวเนาะ
ซื้อแม่น
ครับอ่ะพ่อไสวสำหรับเลขวิ่งก็บ่เคยผ่านนะ
โอ้เสียดายว่าน่ะแต่ของยังบ่ถึงเนาะซื้อที่เก่าพอนะเก่าที่เขียนไว้แล้วบ่ลบบอกไปเอาเก่าที่เก่าที่เก่าบัด200ตัวเดียวบนอย่างเดียวแม่โอ้ยคนมันยุกใจเลยเนาะบัด
แล้วงวดนี้จับคู่บนอย่างเดียวตัวไหน2กับ8
2กับ8
ล่างนี่
ล่าง
62
ขอบคุณพ่อไสวครับผม
แต่ว่างวดก่อนนี่ให้ตังก็8เนาะแม่นบ่
ครับ
แต่มันบอกอยู่หลักร้อยแล้วบัดนี้8จะได้เอ้ยแต่บ่มันบ่หมานเนาะ
ครับ
ก็เป็นน้ำดวงเขาใช่ผม
ขอบคุณครับพ่อไสวขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณครับ
ที่แบ่งปันกันอ่ะขอบคุณครับผม
สวัสดีครับมันหมานแต่มันหมานหมานเนาะ
ครับ
โอ้ขอให้บอกเจ้าได้มันถือแม้คนคอยคนในดมอันว่าถือมันบ่อยากเนาะคนก็บ่อยากเบิ่งเนาะ
แม่น
อันนี้บอกความจริงเนาะผู้เอกก็อยากให้แม่นเนาะ
แม่น
ผู้เอกก็ได้
คือว่าคุณพ่องวดนี้
คือ
มั่นใจเนาะ
มั่นใจว่า
มั่นใจล่างคือบนงวดนี้
ล่างที่เนาะตัวสำคัญน่ะมันถนัดล่างนี่ล่ะ
คนถนัดล่าง
แม่นบ่ใครผิดหน่อยนี่ล่ะแม่นบ่
ครับ
ล่างบนเนี่ยมันใครกันไฮไลท์ตัวคือเขาเนี่ยบ่เหลือแล้วว่าถึงที่แล้วแม่นบ่
คือทุกงวด
แม่นบ่กันให้7 8ตัว10ตัวคือเขาเนี่ยแม่นบ่
แม่
แม่นครับ
กันซื้อบนล่างคือเขาเนี่ยบ่ผิดนะ
ครับอ่ะ
อันนี้
สำหรับเลขพ่อไสววิ่งไม่เคยพลาด
ตัว
วิ่งบนก็มี
เสียออกน้ำกรดเซ่ไปเนี่ย บ้านก็บ่ได้จับคู่ให้ 94 เนาะ เลขล่างอ่ะ
ครับ
ก็บ่ถือเก้าหรอกว่ามันออกอยู่ล่างเนาะ มันบ่อยู่บน
อ๋อ
แต่ของก็ซื้อ 49 บนแม่ ว่าเสียเปรียบแถวว่า
วันนี้คุณพ่อมางวดนี้ที่จะให้ตัวใดไปก่อนครับ
ให้เลขล่างเนาะ เลขบนให้ตัววิ่งก่อน
อ๋อ
บ่ทันได้เบิ่งปัดตำรา ตำราทันได้เปิดบัญชี
บนตัววิ่ง ล่างอย่างเดียวก่อน
บนตัววิ่ง
บนตัววิ่ง
เพราะว่ามันนั่นบ่ได้เปิดตำราเบิ่ง
ครับ
ตำราประจำวันน่ะ เพราะว่ามันเข้าทุกงวดเด้ เอาเฮ็ดเลขเด่นแล้วเขาต้องประจำวันเด้บัดเนี่ย
บนเพิ่นให้ตัวใดเนาะพ่อ
บนให้ 2 กับ 8 เนาะ
วิ่ง 2 กับ 8
แม่น
แล่นก่อน 2 กับ 8 บน
บน 2-8
เบิ่ง โอ้
มาอย่างน้อยหนึ่งตัวมาแน่นอน มาอย่างน้อยหนึ่งตัวมาแน่นอน
นี่ไม่ดีมาสอง
บนหรือล่างพ่อ
บน
บน
วิ่งบนอย่างเดียว
วิ่งบน
บนวิ่งมาแน่ๆ สองตัวนี้มาหนึ่งตัวแน่ๆ
แต่มื้อนี้สิให้เลขล่างไว้ก่อน
เลขล่าง เลขล่างจะพูดปี 8 บนน่ะ คิดยังคิดแล้วคิดอีกเนี่ยน่ะ
คิดแล้วคิดอีก
แต่ล่างนี่ 6 อย่างเดียว
แสดงว่ายังไงก็ต้องมี 8
8
ล่าง
ถ้าบ่มี 8 คุณพ่อเพิ่นสิบ่
6 2 ตัวเดียวเนาะ ครับ มันให้ตัวเดียวตามหลักอ่ะ ในใจเนี่ย กันไว้ กันไว้
คือเลขวิ่งพ่อไสวบ่พลาดเด้ 8 8 เพิ่นให้วิ่ง 8 บน
แม่น
ล่าง ล่างเด้
ล่างให้วิ่ง 6 เนาะ
6 นะ ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม
หกมาตรฐาน
มาตรฐานเลย
แม่น
สุดยอด ถ้าบ่ออก ถ้าบ่มา 8 เด้ เฮ็ดจังได๋
บ่กินข้าวสามมื้อวะ
บ่กินข้าวสามมื้อเลย
เอากันแล้ว
เท่าอันนี้สมัยบนละบนน่ะ
บ่
เออ บ่ธรรมดา
โอ้ มั่นใจแฮงครับ
โอ้ ตัวนี้บ่ธรรมดา